เอ้ย เออ สวดแล้ว เออบอกข้ามครับโอ้บรรยากาศวันนี้ เป็นตนาเล่นตะกร้อมากแล้ว <laughs> โอ้ ฝนไม่ฝนก็ดูเอานะครับ เนี่ย
ป๋าดีใจมาตอนนั้นโอ้นี่คือถูก
เนี่ย สวดแล้ว เนี่ย เออ เออสวย นี่เปิดด้วยเขาครับโอ้พี่ช้าว่าไงครับ <laughs> ฟ้าเลยวะ เออเปิดแล้วเนี่ย เรียบร้อยไหม เอ้ย เนี่ย <laughs> เออเสียจังหวะเลยนะสวดแล้วว่าลงก็เอาเผื่อแล้วอ่าลง <laughs> เอา ลงเอาเออ <laughs> วันนี้ครับอากาศ สุดๆครับ รอบบรรยากาศของการเล่น มีแต่พี่น้องชาวมจรด้วยกันนะครับ กำเอาต้องเชื่อฟังกรรมการนะครับผม <laughs> อ่า จะแล้วจะจะแล้วเออ <laughs> อ่าจวดแล้ว เออ ตี เออมาจากฟีฟ่าครับผม <laughs> สิหรือมาจากสีมานี่นะครับ โอ้ทันเสยอ่ะ หัวเสาเออ อ๋อ เนี่ย คว่ำแล้วเอ้ยเซ่วะเนี่ย เนี่ย เออเดี๋ยว ศูนย์เหมียน โอ้ย จันโทนี่เปิดเออแย่งกันนะครับผม แย่ง ยองแยงฮะ มันจะประคุณชัยนะ <laughs> เฮ้ย อ้าว วดา เราไปมากก็เล่นแล้วเอา
ลำเอียงครับลำลึกกัน
ซิดแล้วนี่อ่ะโอ้ได้เสย
พี่ท้าพี่ท้า แต่ว่าเนี่ย
โอ้
เสียบเลยเสียบนะเสียบนะพี่ท้าเข้ามา
เออได้เออ เออพี่ท้าเอาเฮียได้เลยเออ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 โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้นะ ไม่ได้ส่งเสียงด้วย ออกเป็นกิโลนี่ สี่ เออ สวดเร็ว เนี่ย สิดไปอยู่ บรรยากาศดีด้วยนะ เออทั้งลมเกิดจะจะฝนก็จะมา สวดไป เออ สิดไป <laughs> เนี่ยโอ้
มันได้เว้ย
ออกครับผม อ่าเกือบลงก็เกือบออกแค่นี่ เนี่ย เอ้ย ชิดไปโอ้สวยงามพระรามแปด <laughs> จ้าเออ เออเปิดแล้วสวยดี โอ้หมุนเลยว่ะ เออ
โอ้ยใส่ดีเลยที่ไขว้
อ๋อทันทัน อ๋อ เอ้ยโอ้เปิดเขาครับ สวดไปเอออยู่ สวด ยังยังยัง เออได้ได้ ซิดแล้วซิดแล้ว เอออยู่ เออ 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 เออตีล่าเออ เออ
ได้ไงนี่
อ๋อ อืม อยู่ เอาได้เสยว่ะ นี่ เรียบร้อย เออ ยังยังยัง อยู่เอ้ย อ่า แมตช์พอยต์แล้ว เอสโซ ไม่ข้ามครับ โอ้ตามตาม อยู่อยู่ เนี่ย